อ่ะเมื่อกี้นะคะเราได้เขียนตามคำบอกไปแล้วนะคะเราได้เขียนตามคำบอกไปแล้วยากหรือง่ายลูก ง่ายเหรอ ยากเลยใครว่ายาก ไม่ใครว่าง่าย ก็ต้องง่ายเลยเนาะเพราะว่าพวกเราเรียนกันหมดแล้วใช่ไหมคะอ่ะต่อไป จะเป็นการแต่งประโยคนะคะคุณครู มี ไปกิจกรรมที่สี่นะคะเป็นการฝึกแต่งประโยคนะคุณครูมีคำมาให้นักเรียนห้าคำนะคะมีคำว่าอาหารโรงเรียนยินดีปลาวาฬกล้าหาญให้นักเรียนแต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะเดี๋ยวได้ฝึกแต่งประโยคกันนะ อ้าว แจกเพื่อนเลยเขียนชื่อเลย คิตตี้คิตตี้ เดี๋ยวอ่านนะคุณครูเปิดให้ดูแล้วอ่ะ เหลือให้เพื่อนไหมนะลูกเหลือ อ่ะนักเรียนดูค่ะ นักเรียนดูที่ใบงานของนักเรียนนักเรียนอ่านพร้อมกัน ใบกิจกรรมที่สี่อ่านพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม อ่าดูจุดประสงค์ อ่านคำชี้แจง อ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนแต่งประโยคกี่ประโยคคะห้าประโยคอ่านักเรียนดูคำแรกดูตัวอย่างค่ะตัวอย่างเขาให้มาคำว่าอะไรลูกคำว่าอะไร ตัวอย่างค่ะคำว่า อ่าวันจันทร์อ่ะประโยคอ่ะเขาเขาตัวอย่างเขาก็ให้เขาอ่านว่าอะไรอ่านซิ ดูของตัวเองค่ะเอาใหม่ค่ะ ฉันแข่งกีฬาในวันจันทร์นะคะและคุณครูมีมาให้นักเรียนห้าประโยคนะมีมาให้นักเรียนห้าคำมีคำว่าอะไรบ้างคำแรกคำว่าอะไร ไม่ได้ยินเลยคำว่า คำที่สอง คำที่สาม สี่ ห้า อ่าคุณครูมีมาให้ห้าคำนะคะให้นักเรียนเขียนชื่อนามสกุลตัวเงให้เรียบร้อย แล้วเริ่มเลย แต่งประโยคเลย
เขียนตาม
หมูแดงก้มมากเลยลูกเดี๋ยวสายตาเสีย ครับเขียนลงไปเลยครับ
พ่อพากิน
ลองดูซิคำว่าอาหารเราจะเขียนว่าอะไรดี หึ เราจะเขียนคำว่าอะไรดีนะ โอ้โห เร็วมาก
ผมถึงข้อสี่ครับ ผมถึงข้อสี่ครับ เฮ้ยข้อห้า โอ้คิดเลยว่าเลย คิดว่าให้แต่งประโยค แต่งนี้อะไร อะไรให้เขียนว่าอะไรหา ให้เขียนตามครูเหรอ ไหน ให้เขียนไอ้นี่ตามครูเหรอ
อะไรของมัน
เสร็จแล้วครับ ทำข้อห้าเสร็จแล้วเหรอ ว่าเอามาต้อนเลยครับ
หืม
ตออตอนนี้ต้อนเลย
ตอนตออตอตอนอตอนตอนไม่โท ต้อน
เขาทำถึงข้อสี่ ว่าเสร็จแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนลูก
เขาก็จะเสร็จแล้ว ข้อมันนี้คำว่าอะไรครับ
ยออียิยินอยิน ดออีดียินดี ฮะ ประโยชน์ปอ รออะประยอโอโยโย ชอ โย ปอปลารอเรือสระอา สระโอยอยักษ์ชอช้างนอนหนูแล้วก็ตัวกา รัน กิจกรรมเนี่ยอยู่ข้างบนเลยบนกระดาษหนูอ่ะเห็นไหม อ่านเสร็จหรือยังคะ เสร็จหรือยังคะ ใครเสร็จแล้วนั่งอ่านค่ะ อ่านรอเพื่อนแป๊บหนึ่ง ทอด
กล้าหาญ
ครูลีเสร็จแล้วเหรอ ไหนอ่านให้ครูฟังสักข้อสิ
ผมกินอาหารที่มีประโยชน์
เออ เก่งมากสระโยดสระโอ ชอยอยักษ์ ชอช้าง นอหนูกะลันนะเขียนให้มันถูกลูก
เวลาครับผมเสร็จครับ
อ่ะใครเสร็จแล้วบ้างคะยกมือขึ้นใครเสร็จแล้วเอามาส่งเดี๋ยว เอาไปไปนั่งที่ ค่ะบ๊ายบาย เออ มา เข้าแถวค่ะ มาเป็นแถวค่ะ แถวค่ะ ภูผา ภูผา อุ้ยอุ้ย ได้แล้วนั่งที่นะคะนักเรียน ได้แล้วนั่งที่นะคะ อ่าเสร็จแล้วนั่งที่ อ่าตบมือหนึ่งครั้งตบมือมา หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง หนึ่งครั้ง ตบมือหนึ่งครั้งค่ะ ทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง อ่า นะคะ วันนี้นะคะเราได้ฝึกนะคะทำกิจกรรมและใบงานเนี่ยถึงสี่กิจกรรมเลยนะคะ อันแรกเราฝึกอ่านใช่ไหมลูกอ่าอ่านเรื่องอะไรนะทบทวนอีกรอบนึง สุขภาพอะไรนะ สุขภาพดีชีวีมีสุขนะคะ เรื่องสุขภาพดีชีวีมีสุขใช่ไหม เขาพูดถึงใครใครบ้างเขาพูดถึงใคร เนียงไทยกับอารีนะคะ เรื่องนี้เกิดขึ้นที่ไหนลูก โรงเรียนใช่ไหม โรงเรียนเขาจัดอะไร เออเขาจัด กิจกรรมแข่งขันกีฬาสีแล้วนันทาก็เป็นไง
วิ่ง
ได้รับการอะไร
คัดเลือก
คัดเลือกให้เป็น
นักวิ่ง
นักวิ่งทำไมเขาถึงได้รับคัดเลือกให้เป็นนักวิ่งลูก
แข็งแรง
เพราะเขา
แข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงทำไมเขาถึงร่างกายแข็งแรงคะเกิดจาก
กินอาหาร
เออเขากินอาหารที่มีประโยชน์แล้วเขาก็ออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันและที่สำคัญ นะคะ ในเรื่องนี้นันทาเขาชนะไหมเนี่ย
ชนะครับ
ชนะเขาทำไมถึงชนะคะ
ร่างกายแข็งแรงครับแข็งแรง
เพราะเขาตั้งใจอะไรนะ
ซ้อ
เออ
ม
เขาซ้อมทุกวันเลยนะคะ เหมือนกับนักเรียนหลายคนในห้องของเราที่เคยเป็นนักวิ่งใช่ไหมคะ นักเรียนเป็นไง ซ้อมทุกวันนะคะ เวลาจะทำอะไรก็ช่างนักเรียนฝึกอย่างสม่ำเสมอ แล้วนักเรียนก็จะทำไมเก่ง เหมือนนักเรียนอ่านหนังสือครูลิ ใครคุยคะ เหมือนเวลานักเรียนอ่านหนังสือ ถ้านักเรียนอ่านทุกวันฝึกทุกวันเป็นยังไงลูกเรียนจะอ่านออกไหม อ่านออกนักเรียนจะเรียนเก่งไหมคะ เรียนเก่ง เพราะฉะนั้นคุณครูอยากให้นักเรียนทุกคนตั้งใจ ฝึกอ่านหนังสืออย่างสม่ำเสมอกลับไปบ้านก็ทำไมไปทบทวนนะคะ ไปอ่านนะคะ อ่านทุกวันทุกวันทุกวันนะ แล้วนักเรียนก็จะเรียนเก่งอ่ะวันนี้พอแค่นี้นะคะ หัวหน้าบอกค่ะ
นักเรียนทำความเคารพ